สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูอุปกรณ์คีย์บอร์ด ที่เป็นปุ่มคำสั่งว่ามีการทำงานอะไรบ้าง และอย่างไรมีความหมายว่าอะไร มาเริ่มกันที่ปุ่มที่ หนึ่ง ที่คุณครูให้ตัวเลขไว้ คุณครู mark ตัวเลขไว้ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ จุดที่ หนึ่ง ก็คือจุด enter จุดที่ สอง จุด delete จุดที่ สาม คือเปลี่ยนภาษา จุดที่ สี่ คือ tab จุดที่ ห้า จะมี สอง ฝั่งครับ ซ้ายและขวา ที่เรียกว่า shift ทั้ง ห้า ปุ่มนี้เป็นปุ่มคำสั่งที่ใช้ควบคู่กับการทำงานทั้งหมดบนคีย์บอร์ด ความสำคัญใจความสำคัญของแต่ละปุ่ม ก็จะแบ่งแยกย่อยออกไป คุณครูเลยยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า ปุ่ม ปุ่มที่ หนึ่ง ที่คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้ก็คือปุ่ม enter ปุ่ม enter นี้เด็กๆ น่าจะเข้าใจในบรรยากาศของการพิมพ์โทรศัพท์ โทรศัพท์ของเราก็มีคีย์บอร์ด ปุ่มตกลงหรือปุ่มค้นหา ก็จะเป็นลักษณะปุ่ม enter คุณครูให้พวกเราเขียน enter ลงไปในช่องว่างทั้งหมด สี่ ช่อง เพื่อที่เราจะได้จดจำ และบรรทัดต่อไปเป็นคำอ่าน อ่านว่า enter เราเขียนเป็นภาษาไทย enter ทั้งหมด สี่ คำ ต่อไปเป็นบรรทัดของความหมาย เขียนคำว่าขึ้นบรรทัดใหม่ สาม คำ ต่อไปเป็นปุ่มที่ สอง ปุ่ม delete delete มีหน้าที่ในการลบข้อความตัวอักษรที่พวกเราพิมพ์ ถ้าในคีย์บอร์ดของโทรศัพท์เด็กๆก็จะพอมองเห็นและนึกออก อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้พวกเราเขียนคำว่า delete ลงไปในกระดาษทั้งหมด สี่ คำ และคำอ่านเช่นเดียวกัน delete เขียนลงไปอีก สี่ คำ ต่อไปเป็นความหมาย delete มีความหมายว่า ลบข้อความ เขียนลงไปในกระดาษทั้งหมด สาม คำครับ ต่อไปปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ หรือชื่อที่ชื่อว่าปุ่มตัวหนอน แต่ชื่อทางการชื่อว่าปุ่มเปลี่ยนภาษา คราวนี้กดปุ่มเปลี่ยนภาษาก็จะเป็นในลักษณะของภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สลับกดหนึ่งครั้งก็เปลี่ยนหนึ่งครั้ง กดไทยเป็นอังกฤษ กดอังกฤษเป็นไทยสลับกัน ก็เขียนชื่อและก็คำอ่านให้ถูกต้องพร้อมกับความหมาย ต่อไปปุ่มที่ สี่ คือปุ่มแท็บ ปุ่มแท็บจะดูทางด้านนี้จะต่างจากปุ่มเว้นวรรค ปุ่มเว้นวรรคจะเว้นแค่เคาะละหนึ่ง แต่ถ้ากดปุ่มแท็บจะเคาะละสิบนะฮะ จะเว้นวรรคไปสิบเคาะเว้นวรรค โดยการที่กระเถิบหรือย่อหน้านั่นเอง ก็เขียนปุ่มคำอ่านแล้วก็ความหมายลงไป ปุ่มสุดท้ายที่คุณครูนำเสนอคือปุ่มชิป ปุ่มชิปมีหน้าที่ในการกดเลือกข้อความตัวอักษรด้านบน โดยที่พวกเราต้องกดชิปก่อน กดชิปก่อนนะครับ กดชิปค้างไว้แล้วตามด้วยตัวอักษรที่พวกเราต้องการ ถ้าเราต้องการสระโอ ก็กดไปที่สระโอได้เลย โดยการกดชิปค้างแล้วเลือกสระโอ หรือถ้าพวกเราจำไม่ได้ กดชิปค้างแล้วกดดอเด็ก จะได้สระโอขึ้นมา อย่างเช่น กดชิปค้างแล้วกดรอเรือจะได้นอนเนน แต่ถ้าไม่กดเราก็จะได้ตัวที่เราเลือกเลยก็คือตัวที่อยู่แถบด้านล่าง ก็คือดอเด็ก ยอยักษ์ บอยไม้ ลอลิง แต่ตราบใดที่เรากดชิปค้างแล้วเลือกตัวที่เราต้องการ อย่างเช่นทอทง ก็จะได้ทอทงขึ้นมา ก็ใบงานนี้ให้พวกเราฝึกจดจำในส่วนของปุ่มคำสั่งการทำงานของคีย์บอร์ด และพวกเราเขียนลงไปให้บรรจงที่สวยงาม ขอให้พวกเรามีความสุขสนุกในการทำงาน วันนี้สวัสดีครับ